รักสามหลักผสมเกลียว เป็นหนึ่งเดียวในบ่อยางนะครับ คือมีทั้งไทย มีทั้งชนเชื้อชาติไทย เชื้อชาติจีนแล้วก็มุสลิมซึ่งอยู่ด้วยความรักความสามัคคีกันครับผมเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะครับ
แล้วก็มีความร่วมมือของคนในชุมชนกิจกรรมค่ะ
ความร่วมมือของคนในชุมชนย่านเมืองเก่าก็คือ ชาวชุมชนให้ความร่วมมือดีมากไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ต่างๆโดยเฉพาะกิจกรรมของงานถนนคนเดินสมโภชเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งถนนนางงามซึ่งอยู่ในชุมชนย่านเมืองเก่าก็ ประชาชนชาวบ้านให้ความร่วมมือดีมากคือ สนับสนุนครับเกี่ยวกับเรื่องของ
ความขัดแย้งนี่ไม่มีเลย
งานครับก็ไม่มีคนคัดค้านครับผมให้ความร่วมมือดีมากครับผมครับ
แล้วก็การอนุรักษ์บ้านเรือน
การอนุรักษ์ชุมชนย่านเมืองเก่านี้ คือทั้งเทศบาลนครสงขลาจังหวัดแล้วก็การท่องเที่ยวแล้วก็ชุมชน ก็มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ อาคารเก่าแก่ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นนครนอกนครในนางงามซึ่งทางเทศบาลก็เข้ามาดูแลเรื่องของตัวอาคาร ซึ่งมี ทรงคุณค่านะครับแล้วก็เทศบาลก็ ให้อนุรักษ์คงเดิมไว้คือซ่อมไม่เหมือนเดิม
คือ ทั้งถนนนางงามนี่คือบ้านเป็นบ้านเรือนเก่า
ครับถนนส่วนใหญ่จะเป็นนครนอกนครในนะครับที่มีบ้านเรือนเก่าแก่สวยงาม เป็นแถวนะครับทั้งสองฝั่งซ้ายขวาส่วนถนนนางงามมีบ้างแต่ว่าไม่เท่ากับนครนอกนครใน มีบ้างที่เป็นอาคารเรือนเก่า
มีกฎการสร้างบ้านหมายความว่าถ้าเกิดบ้านผุพังก็มีการซ่อมแซม
เรื่องที่ว่าบ้านผุพังหรือซ่อมแซมนี้ เจ้าของบ้านต้องคุยกับ เทศบาลนครสงขลานะครับแล้วก็
แต่ว่ายังคงแบบเดิม
ยังคงแบบเดิมคือเราต้องการอนุรักษ์ ให้เป็นเมืองเก่าเพื่อว่ายกระดับให้เป็น มรดกโลกต่อไปมรดกโลกต่อไปครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง โดยเฉพาะตอนนี้ การ ท่องเที่ยวและกีฬาได้ ให้งบ มาเพื่อสนับสนุนนครนอกนครในนางงามเพื่อทำไฟฟ้าลงดินโดยเฉพาะตอนนี้เส้นนครในกำลังดำเนินการทำไฟฟ้าลงดินนะครับต่อไป ถนนนครในนี้เป็นถนนที่น่าเที่ยวมากเพราะว่าไม่มีไฟฟ้าสายไฟเลยลุงลังแล้ว
ค่ะ
ก็คนจะไปเดินถ่ายรูปกันเยอะครับ แล้วก็ยังมีอาคารที่ ถนนโรงแรมนางงามนะครับ ซึ่งทางเทศบาลได้ซื้อไว้ แล้วก็ ตอนนี้รื้อตัวอาคารเก่าออก แล้วก็จะตั้งเป็นตัวอาคารใหม่ในสถาปัตย์ชิโนยุโรเปียน เพื่อ สร้างเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ภาพถ่าย ของสงขลาครับผมครับ
เดินสองขาพาเดินสองตามองเพลิน ถ้ายังเดินไหว หรือจะนั่งสามล้อ คนถีบเขารอพ่วงข้างพาไป ถนนยังชื่อนางงาม ยิ่งแหล่ยิ่งงาม นครนอกครใน ห้องแถวบ้านเก่าโบราณ อยู่กันมานานทั้งคนจีนแขกไทย สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม สงขลา สงขลา ลองมาสงขลากันไหม